พาท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปบุกจับกลุ่มคลินิกเถื่อนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของบางเสร่นะครับ หลังจากพบว่าเปิดรักษาคนไข้โดยไม่มีใบอนุญาต ส่วนแพทย์ที่นั่งรักษาคนอยู่ในคลินิกก็ใช้ใบประกอบวิชาชีพปลอมครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นและจับกลุ่มคลินิกเวชกรรมแห่งหนึ่งครับ อยู่เลขที่ 37/3 หมู่ 2 ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ หลังจากได้รับรายงานว่าคลินิกแห่งนี้นี่นะครับ เปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยโดยไม่ได้รับอนุญาต ทางพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอครับรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมด้วยทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนหลายนาย นำตัวผู้ต้องหา 3 รายครับ นางสาวปติญญาอายุ 53 ปี สมอ้างว่าเป็นเจ้าของคลินิก แล้วก็ทำหน้าที่จ่ายยาและเก็บค่ารักษาพยาบาล นางชยาพรอายุ 60 ปี บอกเป็นแพทย์ประจำคลินิก แล้วก็เอาใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมมาให้ดู แต่พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นของปลอมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แพทย์ที่ได้รับการอนุญาตตามกฎหมายด้วย นางสาวเมธินีอายุ 30 ปีทำหน้าที่จัดทำประวัติผู้ป่วยและวัดความดัน เอามาสืบสวนสอบสวนต่อทั้ง 3 คน ชยาพรครับ ที่บอกว่าเป็นหมอนี่นะฮะก็ยอมรับ ว่าตรวจรักษาและวินิจฉัยโรคเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยโดยที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์อีกทั้งยังใช้เอกสารปลอมในการแสดงตนเป็นแพทย์ รวมถึงออกใบรับรองแพทย์ให้กับผู้ป่วย ขณะที่ปติญญาเจ้าของคลินิกก็รับสารภาพเช่นกันบอกว่าเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็จ่ายยาให้กับผู้ป่วย ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกกล่าวหาในข้อหาร่วมกันประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสถานพยาบาลปี 41 มาตรา 16 และมาตรา 24 และข้อหาร่วมการขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบยาปี 10 มาตรา 12 ครับรวมถึงผู้ต้องหาที่ 2 ยังถูกตั้งข้อหาในเรื่องของการใช้ เอกสารปลอมใบรับรองแพทย์แล้วก็ปลอมขึ้นมาตามกฎหมายอาญามาตรา 264 ด้วยนะฮะ